ครับ วันนี้ จะมาล้างหัวฉีดนะครับ แบบต่อตรงนะครับ ก่อนที่จะมีอาการพวกนี้ ก่อนที่จะล้างหัวฉีดมันจะมีอาการควันดำนะครับ ควันดำเดี๋ยวลองล้างหัวฉีดดูนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มี ตัวนี้นะครับ ซื้อจากร้านอะไร มา 120 บาทนะครับ 236 มิลลิลิตรนะครับหรือยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ อุปกรณ์ ล้าง ต่อตรงของผมใช้ตัวนี้นะครับ ซื้อท่อสายยางมา <coughs> อันนี้ท่อเข้า แล้วก็มีท่อออก ท่อกลับนะครับท่อกลับ นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ <coughs> เอา ท่อน้ำมันกลับนะครับอันนี้ Nissan Navara นะครับ ท่อน้ำมันกลับ D40 นะครับ ท่อน้ำมันกลับอยู่นี่ แล้วก็อีกท่อหนึ่ง มาจากนี่นะครับคือท่อน้ำมันเข้า ปั๊ม นะ จุดถอดมันอยู่ใกล้ๆกันนะครับนะ เดี๋ยวลองเราจะถอดอันนี้เอาน้ำมันเข้านี้ น้ำมันกลับคืนที่นี่นะครับ นะ เดี๋ยวรอผมถอด แป๊บนึงนะครับอันนี้ถอดไว้แล้วนะครับ ถอดออก อันนี้เป็นท่อประมาณ5มิลนะครับ <coughs> ท่อ5มิล ส่วนอันนี้ ท่อนี้จะใหญ่หน่อย น่าจะ6มิล8มิล ชักออกมา ปุ๊บเรียบร้อย สองท่อนี้ อันนี้ท่อใหญ่ <coughs> เสียบได้เปล่า รอแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะได้ท่อ น้ำมันเข้า ท่อนี้นะครับท่อน้ำมันกลับท่อนี้ เดี๋ยวผมจะแยกเอาน้ำมันออกมาผสมนิดนึงนะครับ ตามสเปคเขาก็ให้ผสม ลงในถัง แต่เราจะ ล้างตรงๆนะครับ ทำคนเดียว นะ ยุ่งยากนิดนึง นะครับ เราก็แยกน้ำมันออกมา กดแยกน้ำมัน น้ำมันของผม เป็นน้ำมัน V-Power ผสม B10 นะครับสีออกเลยเป็นอย่างนี้นะครับ ใส่ท่อน้ำมัน เข้าไปท่อใหญ่ ต้องข่มขืนมันนิดนึง ท่อเหล็กมันใหญ่ ท่อยางมันน้อย ครับ ก็ได้ระดับหนึ่งแล้ว ทีนี้เอาท่อน้ำมันกลับ ท่อน้ำมันกลับ ใส่เข้าไป ท่อน้ำมันกลับนี่ ใส่ง่าย เอาละครับ <coughs> จากนั้นเติม น้ำยา ลงไปก่อนนะครับ น้ำยาล้าง นะใช้ขวด ตัวเนี้ย มันจะเสียบสายขนาด5/16พอดีนะครับปากขวด นะครับ ไม่รั่วนะครับ ทดสอบความเรียบร้อย ก่อนสตาร์ทนะครับ โอเค สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ น้ำมันไหลกลับ ในส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งถูกดูดไปล้างนะครับ ปล่อย ทิ้งไว้ ให้หมด นี่นะครับ ส่วนนี้ไม่มีการรั่วนะครับ น้ำมันเริ่มพร่องไปทีละนิดละนิดนะครับ ส่วนนี้น้ำมันไหลกลับ เดี๋ยวดูตอนเร่งเครื่องนะครับ ล้างไปได้ระยะหนึ่ง หมดแล้วนะครับ จะหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะล้างอีกขวดนะครับ จะใส่อีกขวดหนึ่ง เดี๋ยวลองดูยี่ห้อนี้นะครับ